เฉลิมพระชนมพรรษา บารมี พระบรมราชินี ศรีสยาม พระนางเจ้าสุทิดา สุธางาม สมพระนามพิมลลักษณ์ ประจักษ์คุณ สืบสารงานสตรีไทยวิไลเลิศ โครงการเปิดโอบเอื้อ ก่อเกื้อหนุน ตามพระราชปณิธานการเจือจุน พระคู่บุญ องครักษ์ จอมหลักชัย พระประสงค์จำนงมั่นพลันสำริด เทพประสิทธิ์ พระชนยืนนาน การสมัย เป็นมิ่งขวัญทวยราช คู่ชาติไทย พระเกียรติไกร เกษมสันต์ นิรันดร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้ารองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิทยาทองดี ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการทั่วไป พร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่น วิทยาลัยสงฆ์เลย วิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ด และวิทยาลัยสงฆ์มหาสารคาม